สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่หมู่บ้านร่องกล้านะครับ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาเดินชมนะครับตลาดในหมู่บ้านสีชมพู ครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินออกจากที่พักนะครับเราพักกันอยู่ที่ ร่องกล้ากรีนวิวโฮมสเตย์ครับเราก็เดินทางนะครับไปทางนี้นะครับส่วนด้านขวามือนะครับ ขวามือของผมก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านร่องกล้า นะครับก็จะมีบรรยากาศข้างๆเป็น
นานแล้ว
ต้น พญาเสือโคร่งนะครับก็เริ่มบาน การเดินทางของเรานะครับเรามาวันที่สิบสาม มกราคมนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นนะครับข้างหน้าข้างบนนะครับก็จะเป็นภูเขาแล้วก็จะมีต้นพญาเสือโคร่ง อยู่นะครับก็เริ่มบานแล้วนะครับตอนนี้ก็ช่วงประมาณ ห้าโมงนะครับห้าโมง นิดๆนะครับ ก็จะเดินผ่านทางหมู่บ้านนะครับทาง เป็นหมู่บ้านนะครับ ที่อยู่บนเขานี้นะครับ นี่คือเส้นทางนะครับที่เราจะไปตลาดนะครับเข้าไปในหมู่บ้าน กัน ทางออกที่จะเดินไปยังหมู่บ้านนะครับจากที่พักของเรา สามารถออกได้ทั้งสองทางนะครับคือทางด้านหลังแล้วก็ทางนี้นะครับเมื่อสักครู่เราลงไปทางนั้นแล้วเราก็เลยอยากจะดูว่าเออลองเดินเปลี่ยนบรรยากาศมาทางนี้ดูบ้างนะครับเพื่อสำรวจเส้นทางด้วยเพราะว่าเราใช้รถนะครับเป็นรถเก๋งนะครับ ขาลงค่อนข้างที่จะชันนะครับตรงทางที่เราลงมาเราก็เลยลองสำรวจมาทางนี้นะครับว่า น่าจะขากลับน่าจะเป็นทางนี้หรือไม่เมื่อเราเดินมาก็ คิดไว้อย่างนั้นนะครับเราก็คิดไว้อย่างนั้นว่า ทางตรงนี้แหละครับที่เราเดินมานี้จะต้องเป็นทางออกของเรานะครับผมค่อนข้างที่จะ ลาดชันน้อยกว่าทางที่เราลง นะครับผม ระหว่างเดินทางระหว่างทางนะครับก็จะมีทั้งบ้านของชาวบ้านแล้วก็เป็น ที่พักนะครับโฮมสเตย์นะครับผมห้องพัก ต่างๆนะครับ อีกสักพักนะครับเราก็จะถึงที่ตลาดนะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บ
เสียวเหมือนกัน
บรรยากาศนะครับผม ระหว่างทางนะครับที่จะเดินไปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม
ที่เราขึ้นขึ้น
อ่ามันไม่ได้แบบ เห็นอยู่ เดินเข้าไปนี่ไหม
ยี่สิบบาทหยิบได้เลยนะครับ
อันนี้เนี่ยไงดอกใช่ดอกกระดาษใช่ไหมเขาเรียกว่าดอกกระดาษ ฮะ คือมันเป็นดอกสดใช่ไหม อืมไม่เอาไม่เอามันกินยากมันกินยาก ไม่เป็นไรหาซื้อกิน เดี๋ยวฉันจะลงไปทางอันนั้นนะ ทางที่รถเราลงไปเนี่ย
อืม ไม่ไม่จะจะไปดูไอ้ทาง เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเฉยๆถ่ายวิดีโอ
ได้ นี่มันมีทางเดินลง มื้อนี้เรามากินหมูกระทะกันที่ ภูหินร่องกล้า นะครับ อันนี้เป็นหมูกระทะที่นี่ ชุดละหกร้อยบาท โอ้โห เยอะมากเลย
เราเทใส่อันนี้เลยได้ไหมคะ
อืมเป็น เตาถ่านนะครับ น้ำจิ้มอุ้ย
อะไรเทลูก
น้ำจิ้มได้ตั้งสองขวดนะ ของขวดใหญ่เลย มีน้ำจิ้ม มีอะไรอีกไม่รู้
หมูนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูจะเทหมูใส่นี่
นี่น้ำจิ้ม ก็
ทำเลย
มีผัก อันนี้เผ็ด
หมูสามชั้นเหรอ
อืม แล้วก็
โอ้ยชุดนั้นก็เหลือแหละนะ
ใช่ กินไม่หมด
เห็ดฟางด้วย
มาม่า
อืม
นี่ไงเขาถึงกินไม่ไหวอะสมัยนะไปภูทับเบิกอะมันกินไม่ไหวก็เพราะเงี้ยมันหืนาว
ผัก อ ม นี่ก็วุ้นเส้น อันนี้สามชั้นอยู่นี่ สามชั้น
ลูกยังไม่ต้องลงวุ้นเส้นนะลูกนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะแยก
เพราะว่าวุ้นเส้นมันจะเยอะเออ
แล้วก็ ผัก
เขาจะกินอะไรนะ
กินหมดนี่แหละ ส้มตำอีก อันนี้ก็ข้าวผัด เอา ไป พระจันทร์ขึ้นสวยมาก
มีมาม่าน้อยด้วยเหรอ
นะครับ ภูหินร่องกล้า
มันให้เยอะเนาะ เรากับหมูกระทะมันกับส้มตำ อร่อยดีนะส้มตำเขาเนี่ย สมกับคำล่ำลือของพูดนะ ตำก็แค่แค่อร่อยเฉย ทีนี้เสียบไฟรอก่อนนะแจ๊ค
ได้
มันจะได้เต็มร้อย
<coughs>
โอ้ใครวะค่ะส่งถึงไหม
ตอนนี้แม่ครัวก็จัดแจง ซีดไม่ใช่เผ็ดนะครับ หนาวครับ <laughs> หนาวจ้ะ
ขึ้นไปข้างบนแจ็คเตรียมกล้องไปด้วยนะเพราะเผื่อไอโฟนดับ เผื่อแจ็ค เพราะว่ามันดับได้
โอ้เปลี่ยนจากกินหมูกระทะมาผิงไฟได้ไหมอะ อืม
อะไรแจ็คหนาวจริงอะเนาะ
<laughs> มัน
ต้องกินร้อนๆระวังข้าวผัดหล่น
ดึกยิ่งนะ
มันร้อนลูก กินร้อนๆได้อยู่เออนั่นแหละจัดไป แจ็คอะซดน้ำ ร้อนๆ เออมาช่วย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูหินร่องกล้า
ลูกสาว เออดูตะเกียบนะลูกระวังจะโดนนะเพราะมันสุกนะ
เดี๋ยว หนูหันมาทางนี้ดีกว่า
อืมเอานั้นไปไว้นู้นเอาแล้วก็ขยับอันนู้นมาใกล้ๆขยับเตามาทางนี้อีกไหม
แล้วก็จะเอา ใช่
ขยับเตายื่นออกมาได้ไหม
ได้ได้ได้นี่มาทางนี้ไม่ยาก
อืม โรแมนติก เอามองนางคน
เอาว่าเสียมาใส่ว่างอยู่
เอาไปไว้ฟังพุ่น อืมอันละ
โอ้โหเริ่มเย็นจริงว่ะแจ็คเนาะเยือกเลยว่ะ
อื เฮ
นะแม่เขาถึงบอกว่า
้ยเอาไป
ออกไหม
อ๋อ
เออ
อีเดอีเด้อขออีเด้อ <laughs> อันนี้เผ็ดใช่ไหม อันนี้เผ็ด
ควันออกไหมล่ะ
ไม่ออก
ต้องลงผ้ายาวๆ
อืม
มันแบบมันพ่นไง เหมือนเกาหลีเหมือนนั้นน่ะเกาหลีก็พ่นอย่างเงี้ยน่ะ เวลาคุยไม่รู้ตัวไง
กินหมูกระทะใต้แสงพระจันทร์
มันเย็นดี
ไม่ลอง
เย็นดีว่ะ
มือจะกดยังแบบ